สวัสดีครับวันนี้ Maxnews จะมารายงานข่าวเด็ดข่าวร้อนรอบวันนะครับ จักรยานยนต์เสยท้ายหกล้อจอดติดไฟแดงเมืองปทุมธานี สาวใหญ่ดับคาที่นะครับ เมื่อเวลา ยี่สิบสองจุดสามศูนย์ น วันที่ ยี่สิบ มกราคม พันตำรวจโทไพรัตน์ นิธิธรรมจรรยา พนักงานสอบสวนสภ.ปากคลองรังสิต จังหวัดปทุมธานี รับแจ้งเหตุรถจักรยานยนต์ชนท้ายรถหกล้อที่ถนนสายซ่อมสร้าง มุ่งหน้ารังสิตบริเวณไฟแดง หมู่ห้า ตำบลบางพูน อำเภอเมือง จังหวัดปทุมธานี มีผู้เสียชีวิตและบาดเจ็บ จึงรุดไปที่เกิดเหตุพร้อมมูลนิธิปอเต็กตึงนะครับ พบรถจักรยานยนต์ Honda Wave สีฟ้าทะเบียน สามกไก่ต่อเต่า ห้าสามสี่สี่ กรุงเทพมหานคร ชนท้ายรถหกล้อยี่ห้ออีซูซุสีขาวทะเบียน แปดสอง เก้าหกสามสาม นนทบุรี แบบห้องเย็น ของบริษัทโชคสวัสดิ์พาณิชย์ ถูกรถจักรยานยนต์ชนท้ายมีผู้เสียชีวิตหนึ่งราย คือนางเวียงคำคำแสง อายุ ห้าสิบแปด ปี ชาวอำเภอกระสัง จังหวัดบุรีรัมย์ และผู้บาดเจ็บหนึ่งราย ชื่อนายเศรษฐศักดิ์ นุสรณ์ลำ เจ้าที่นำส่งโรงพยาบาลปทุมธานี สอบสวนนะครับ นายอรรถพลสังทอง อายุ ห้าสิบสอง ปี ชาวนครปฐม คนขับรถหกล้อ ให้การว่าขับรถมาจากอำเภอบางบัวทอง ไปส่งของย่านคลองคลองเจ็ดธัญบุรีนะครับ ถึงที่เกิดเหตุ ตนจอดรถเพราะติดไฟแดง ได้ยินเสียงรถชนท้ายรถของตนเอง เดินลงมาดูก็พบรถจักรยานยนต์ชนกับรถตนเอง มีผู้เสียชีวิตและบาดเจ็บดังกล่าว จึงแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับ เบื้องต้นเจ้าที่ นำคนขับรถ หกล้อไปสอบสวนที่โรงพัก ส่วนผู้เสียหาย ผู้เสียชีวิตนะครับ มอบให้มูลนิธิปอเต็กตึงนำส่งชันสูตรที่สถาบันนิติวิทยาศาสตร์ โรงพยาบาลธรรมศาสตร์ศูนย์รังสิต หาสาเหตุการตายต่อไปนะครับ